โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยอยู่กับผมนาย PXY Gamer นะตะกี้ผมก็อัดไปแล้วนะแต่ว่า คืออ่านบทมัน ผมอ่านบทไม่ค่อยทันนะเดี๋ยวแบบคนดูจะงงกันนะคือ มันจะงงมันจะแบบ มันไม่ smooth มันไม่สมบูรณ์อ่ะ ก็เลยอัดใหม่แม่งเลยนะ อัดใหม่เลยนะ โอเคเราก็ค้างกันอยู่ที่ตอนนี้ใช่ไหมเราก็จะมาเล่น ตัวอย่างต่อไปนะตัวอย่างบทแห่ง2ยอดนินจานะครับก็กดกันไปเลยนะครับผม โอเค let's go part 2นะ part นี้ สัญญาจะเล่นให้จบนะครับซื้อมา900ก็เอาให้คุ้มหน่อย
時は進む。
เวลาเดินไปข้างหน้า
されども
แต่ถ้าว่าห่วงโซ่แห่งการต่อสู้ก็
戦いの連鎖は終わることなく、
ยังไม่ยอมจบสิ้น
なおも熾烈
เราทั้งสองได้ก้าวต่อไปตามวิถีบนโลกนินจาที่ยังคงต่อสู้อย่างดุเดือด
極まる忍界で、二つの影が道を歩む。果たして
สุดท้ายแล้วสิ่งที่พวกเขามองเห็น
彼らが目にするもの、そして導き出される
และวิถีใหม่ ที่ถูกนำพาไปก็คือ
新たな道とは。辞書
บทต่อไป บทแห่งสองยอดนินจา
総決の章。
この世界は
โลกนี้นะ
終わらせる。
ไม่ยอมให้จบลงหรอก มา มันจะเป็นทางแยกนะเราก็จะเล่นของนาโตะนะเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้ชื่อนารูโตะไม่ใช่ซาสึเกะนะครับ <laughs> อันนี้ค่อยเล่น part 3แล้วกันเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคลิปผมกะให้มันสั้นๆนะครับ เหล่านินจาที่ท้าทายภายใต้หน้ากาก เราจะมาดูว่าใครอยู่ในภายใต้หน้ากากนะครับ <coughs> มาตั้งใจอ่านซับ
火の国は
ณหมู่บ้านโคโนฮะนาคุเระในแคว้นฮิโนะ
木の葉隠れの里。
คุนิ
そこに
ที่นั่นมีเด็กชายคนหนึ่งใฝ่ฝันอยากจะเป็น
里の長、火影になることを夢見る少年、
โฮคาเงะ ซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้าน
渦巻きナルトの姿があった。
เด็กคนนั้นก็คืออุซึมากินารุโตะ
かつて里を襲った
เขามีสัตว์หางที่ ชื่อว่าจิ้งจอกเก้าหางซึ่งครั้งหนึ่งเคยโจมตีหมู่บ้าน
美獣九尾の妖狐をその身に宿すも、己に備わる強き意志を持って
อยู่ภายใน และเขาได้ออกเดินทางบนเส้นทางแห่งการเติบโตด้วยความเชื่อมั่นอันแรงกล้า
成長の道をひた走る。しかし
ทว่าความสับสน
忍界は混迷を迎えていた。
ก็ได้ อ่านไม่ทัน
暁を名乗る組織、
องค์กรที่ได้ชื่อว่าแสงอุษาได้ประกาศ
九尾を含む9体の美獣を回収せんがた
สงครามต่อไป ประกาศสงครามต่อไปโลกนินจา
め、忍界に対し宣戦を布告。
เพื่อตามล่าสัตว์หางทั้ง9ที่มี 9หางรวมอยู่ด้วย
大戦の炎が放たれた。
เพลิงแห่งมหาสงครามได้ถูกจุดขึ้น
ひとたび放たれし炎は
เพลิงที่ถูกจุดแล้วจะเผาผลาญต่อไปโดยไม่อาจหยุดยั้ง
とどまることなく燃え盛る。されど
กระทั่งอุซึมากินารุโตะก็ทำได้เพียงแค่
渦巻きナルトはただまっすぐ、
มุ่งม
新しき絆とともに
องอนาคตและ
先だけを見据え
กู่คำขาวกึกก้องไปพร้อมกับ
叫びたける。
สายสัมพันธ์
叫びは広がり、
เสียงกูร้องกังวานออกไป
まるで呼応するように、
ราวกับเป็นการขานรับ
あまたの仲間たちは
เราพวกพ้องนับไม่ถ้วน
大地を蹴った。
ต่างตบเท้าเข้าหากัน naruto
戦い続ける彼がために。
เพื่อเขาที่ต่อสู้มาโดยตลอด
この世界、
โลกนี้นะ
もはや意味はない。
ไม่มีความหมายอีกต่อไป
ここで下道
ใช้รูปลักษณ์เทวรูปมารนอกรีบ
まさか
หรือว่าเจ้าหมอนั่น
始めるつもりか。
คิดจะเริ่มแล้ว
ここからは
จากนี้ไป
狂乱の時間だ。
คือช่วงเวลาแห่งความ
天地裂ける
บรรลัยปะ เสียงคำรามดัง
終わり
ก้องฟ้าแหวกปฐพี ดังปืนลั่น สัญญาณบอกถึงจุดจบ
を告げる号砲となりて、忍界をかけた
แล้วการต่อสู้เพื่อกอบกู้โลกนินจาก็ได้เดินทางมาถึง
戦いはまさに最終局面を迎えんとしていた。ここより
บทสุดท้าย จากนี้การต่อสู้
極限を超えた死闘が
ชี้ชะตาอันเหนือขีดจำกัด
始まる。
กำลังจะเริ่มต้นขึ้น มา
世界にはもはや希望も未来も
โลกใบนี้นะ ไม่ต้องการทั้งความหวังอนาคตและวีรบุรุษ
名のある英雄もいらないのだよ。
เลื่องชื่ออีกต่อไป
現実は終わり。
โลกแห่งความจริงจะจบลง
あるのはただ無限に続くたった一つの終わりなき夢。
คงเหลือไว้เพียงโลก ความฝันอันเป็นนิรันดร์เท่านั้น
俺には
ฉันน่ะมีพ่อมีแม่
父ちゃんがいた。
มีตาเซียน
母ちゃんがいた。エロ仙人がいた。ガキは英雄に憧れるもんだ。
กบ เด็กๆน่ะชื่นชอบวีรบุรุษ
だから俺は
เพราะงั้นฉันเลยวิ่งต่อไปข้างหน้า
迷わねえで突っ走れる。俺はどの先代も超える火影になる。
ฉันจะเป็นโฮคาเงะที่เหนือกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา
それが俺の夢だ、バカ野郎。
ฉันและความ ฝันของฉันจะไม่หยุด ไลฟ์โค้ดเราลุยละ มาวะไลฟ์โค้ดมาวะ ไลฟ์โค้ด ว่าไงไลฟ์โค้ดว่าไงไลฟ์โค้ด <laughs> ทำหน้าตาทรมานเชียวนะ
苦しそうな顔してんな。
どういう意味だ。
หมายความว่าไง
悔しかったら飲んだって
ถ้าเจ็บใจก็ซัดให้โดนจังๆสักทีแล้วทำหน้า
余裕顔かましてみろってばよ、バカ。絶対しておめえひっぺがしてやる。
ฉันจะกระชากหน้ากากแกออกมา
俺の前をぶっ潰す。それで俺だ。
กู ต้องโดนไลฟ์โค้ดตบ
そううまくいくか。
ไลฟ์โค้ดจะตบให้คว่ำเลย
待っていた。
เร็วจัดอะตัวนี้เร็วมาก
すぐに無限の夢へ連れて行ってやる。
นี่ไลฟ์โค้ด
俺たちは眠くなったら眠る。そんで好きなだけ夢を見る。てめえの手借りて眠るなんてまっぴらごめんなんだよ。
เอาอะไร นี่กระสุนมงจักรกระสุนมงจักร สัตว์หางจิ๋วนะ <laughs> ชื่อมันเป็นอย่างนี้ เข้าตัว
行くぜ。
เฮ้ยคือเร็วมากอะ เร็วมากครับ
俺の国は同じものかも。
นี่
なんだと。
虫かけの通り。
เร็ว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 ชิมิเร็วชิมิ
事実なら、それを作り出すのも同じ。
เร็ว
だとすれば、術で死んだ空間も同じ。
เฮ้ยอุ้ยจะพึ่ง ผมจะใช้ถ้าไม่ตายปิดฉากเว้ย
それを利用すれば、もし俺の考えが正しければ、
ไม่โดน
奴の正体。
เฮ้ยอย่าพึ่ง
お前が今何を考えているのかは想像。
โดน เฮ้ย มันจะคำมือหลบ
今は感傷に浸る暇はない。
โดนครับ มา
てめえを倒して
ฉันจะล้มแกแล้วทำให้สงครามนี้จบลงซะ
この戦争を終わらせる。20 惑星螺旋手裏剣。
ดาวกระจายวงจักรเคาะสัตว์หางดาวเคราะห์สัตว์หางนะดาวกระจายวงกลับดาวกระจายวงจักรดาวเคราะห์สัตว์หางโคตรเวอร์ แต่เอสว่ะ มา
まだまだ
ยังหลอก
このまま一気に畳みかけてやる。
จะจัดการทั้งที่อย่างนี้จบในรวดเดียว <coughs> โอ้สะบัดสะบอมเลยนะ
行くぜ。
เอาแล้วนะ
よし。
โอ้ คามุย
もらったってばよ。
เสร็จฉันละ
なんだ、
อะไรกันลังแยกหรอกเหรอ
影分身か。
ดูเหมือนจะถึงขีดจำกัดแล้วคากาชิ
限界のようだ。かかし。
ยังหลอกกระสุนมุงจากสัตว์หาง
少し遅い。
ยังช้าไป เปล่าประโยชน์
無駄なことを。
บ้านะ
もう逃げらんねえぞ。
หนีไม่รอดหรอก
そうか。
งั้นเหรอ
さっきの影分身は俺の攻撃じゃなく、
ทางแยกเมื่อกี้ไม่ได้หายไปเพราะการโจมตีของฉันแต่เป็น
奴のカムイで消したのか。
เพราะขาคำมือของคากาชิเจ้าหมอนั่น
かかしめ。俺との
เจ้าคาชิมันรู้ตัวแล้วว่ามิติมันเชื่อมโยงกับฉัน
空間がつながっていることに気づいて。
てめえは
แกคือ
誰だ。
ใครน่ะ ใครกันเนาะใครกันเนาะใครกันเนาะ ใครนะไม่รู้เลยนะเนี่ยใครนะ ใครนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใครหว่า เหวอเหวอนะมีเหวอนะ อ่ะน่ะ
お前は。
นายคือ
オビト。
โอบิโตะ อุจิวะโอบิโตะ ภายใต้หน้ากาก จบไปนะครับ อ๋อได้เอสอ่ะ อันต่อไปน่าจะเป็นของ โอบิโตะวัยในวัยเด็กนะครับแต่น่าจะเล่น part หน้านะครับเพราะว่ามัน หมดเวลาไปเยอะแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ